หัวใจสิเพ
กุมมาทัน
กบ
บอ
ม
ก็ สวัสดีค่ะ พิมดามหานคร มหานคร Insight วันนี้เราจะพามา outside นอกสถานที่ค่ะ จะหาคนร่วมสนุกเล่นเกมเพื่อแจกของรางวัล วันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเกมของเราจะเป็นอะไรแล้วจะมีใครได้รางวัลไปบ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้กำลังเก็บร้านแล้วค่ะขายของเลิกแล้ว
อุ้ยทำไมเก็บร้าน เก็บร้านเร็วจังเลยอะแล้วคุณแม่ขายตรงนี้เป็นประจำหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์นะคะ มาอุดหนุนได้ เคยฟังเพลงลูกทุ่งไหม
บ่อยค่ะ
นี่ เดี๋ยววันนี้จะให้เล่นเกม ให้คุณแม่ร้องเพลงต่อจากเพลงที่พิมดาร้อง พร้อมไหมคะคุณแม่
อ๋อมค่ะ
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย
ไป ลำรวยที่ลำลูกกา
ร้องได้ด้วย วันนี้มีของรางวัลมาให้คุณแม่ด้วยนะคะ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเป็ดพะโล้ตราไวๆค่ะ คุณแม่มอบให้คุณแม่ไปก่อนเลย ขอบคุณที่ร่วมสนุกกับหนูนะคะ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่เอ่ยโอ้โหร้านสวยมากเลย ร้าน RN Coffee นะคะ อันนี้ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพี่พลอย วันนี้พิมดามาให้พี่พลอยเล่นเกมด้วย พอจะเล่นเกมด้วยกันได้ไหม ได้เนาะเคยฟังเพลงลูกทุ่งไหม
เคยค่ะ
เดี๋ยวร้องต่อท่อนจากพิมดานะ พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
เจ็บมาจนหัวใจเซเว กุหลาบอะไรนะ
มันหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเท
หัวใจสิเพ
กุมมาทัน
กบ
บอ
ม
ก็ เก่งมากเลยพี่พลอยขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้มีของรางวัลมามอบให้ด้วยนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเป็ดพะโล้ตราไวๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะเนี่ยกำลังเก็บร้านแล้วหรอ ร้านชื่อว่าอะไรคะ
ร้านวันเพ็ญตามสั่งค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อวันเพ็ญค่ะ
เอานี่เจ้าของร้านเองเลยเหรอคะเนี่ย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่6 โมงยันบ่าย 2 โมง
ตอนนี้เรามานี่เขาใกล้เก็บร้านกันแล้วนะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพี่วันเพ็ญก็แปลว่ามีเวลาเล่นเกมกับหนูใช่ไหมเคยฟังเพลงลูกทุ่งไหม
เคยค่ะ
นี่ชอบใคร
ได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงสั้นๆให้พี่วันเพ็ญร้องต่อกับหนูพร้อมนะคะ
ค่ะ
บอกกาบอก
แต่หนูก็บอกอาย
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรติงให้อายรับรู้
บอกให้ไอ้รับรู้อยากเป็น
อยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู
อยากเป็นแฟนอาย
เอ้ ยร้องได้ทั้งท่อนเลยสุดยอดวันนี้นะคะ ได้รับของรางวัลไปเลยนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเป็ดพะโล้ตราไวๆค่ะ ขอบคุณพี่วันเพ็ญมากเลยนะคะ ที่ร่วมสนุกกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะ ครั้งหน้าพิมดาจะพาไป outside ที่ไหนนะคะ รอติดตามได้เลยนะคะ ใครที่อยากร่วมสนุกเล่นเกมก็วอร์มคอไว้ให้ดีๆ ไปฟังเพลงมาให้เยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวได้ร่วมสนุกกันแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวไวรสเป็ดพะโล้หอมถึงเครื่องเต็มคำนะคะ ไปแล้วนะ ครั้งหน้าเจอกันค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวรสเป็ดพะโล้หอมถึงเครื่องเต็มคำ
มหานครInsight โดยพิมดามหานคร